ก็ก่อนสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ep สอง Minecraft ไอ้เจ้าวัว บีรอยบีรอยมาดิ อุ้ย ก็คือ อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า ผมเสียวมาเลยทุกคน สมมติได้ก็ผมต่อคลิปก่อนเลยไปแล้วผมคลิปดีมากเลยเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือนะครับก็เดี๋ยว
และ เขาเดิน
วันนี้โจลิง โอ้โห ไปขุด redstone ให้ได้ โอเค redstone นะ redstone redstone ภาษาอังกฤษพิมพ์ว่าอะไรก็ไม่รู้พิมพ์ไม่เป็น
หลาย
ผมก็ต้องเอาบล็อกด้วยเผื่อผม บอกไงแล้วทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรต่อ
เยอะ
นั่นก็คือจะทาบถังน้ำ ทำเพื่ออะไร เอ้าจะถามทำเพื่ออะไร ผมบอกเลย น่าจะยากทีนี้น่าจะยาก เห็นผมก็ไม่น่ารอละ แต่เรื่องไงมันก็ต้องรอดนะทุกคน วันนี้เจ้าเหล็ก อู้มีเก้าอันเลย วันนี้เจ้าถังน้ำ ทุกคนจำบล็อกได้ใช่ไหมครับทุกคน จำอันนี้ได้ใช่ไหม คนรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร มีซอมบี้ใต้น้ำมีซอมบี้ใต้น้ำ อี พี นะมันจะยาวไปยันจนกว่าผมจะเข้าจนกว่าผมจะ ถ้ามันจบนะผมก็จะลบทิ้งถ้าผมอันนี้ ไปฆ่า Ender Dragon ได้ เป็นปีอะ ขุดบล็อกเพื่อเตรียม เอ้ยไอ้ย่า คลิปนี้ลงช้าไปเอ๊ะมันเหมือนมีคลิปที่ลงช้ากว่านี้ป่ะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เพราะส่วนใหญ่คลิปก็จะลงดึกๆไง อือหือ สิบห้าพอแน่ แต่ตอนนี้ที่คุณผมอาจจะทำแล้วครับ เออมา เอ้ย น้ำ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  อันนี้น้ำเลยนะ เนี่ยโคตรอะไร ไม่รู้ว่าจะวางได้ไหมนะ ถ้าผมตายนี่คือจบเลยนะ <coughs> ต้องวางช็อตบ้างแหละ โอ้โห มา วางช็อตวางช็อตเออ เฮ้ยได้ไงวะ นี่มีเหล็กด้วยขอขุดหน่อย เออลืมไปว่าผมยังไม่ได้คาพี่เสียนี่หว่า ไม่ลงมาฟรีดิทีนี้ แล้วก็คือต้องขึ้นไป ไปทุกคน ดูดูดู ดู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  อีกแล้ว ลงมาฟรีครับทุกคนเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เฮ้ย อุ้ย ก็ว่า ลงมาฟรีเลยทีนี้ โอ้ยเสียเวลาเองเลยนะเฮ้ย มีคนเล็ก มานี่ อ้าจบ จบเลยเย้ สมมาตะตะเบงเบงเบง เฮ้ยไม่หายนะของไม่หาย ไม่หายหมด แต่มันจะหายเรื่องอะไรอย่างเช่นไอ้สติ๊กหาย ไม่ถังน้ำหายไม่ได้ เอาทอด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  ถังน้ำตู้ ดาบหายทุกคนดาบหาย ไหลไปกับน้ำแล้วเหรอ แล้วแล้วแล้วแต่ก็ฮัตตตตตเลี้ยนสูหรือแต่ก็ได้แต่แต่สู ให้หา ทุกคนเห็นลาวาไหม นี่ครับลาวาอยู่มุมจอขวาบน ไม่นะที่ขุดจะพังเลย อย่าเพิ่งพังตรงนี้ด้วยที่ขุด ท็อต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  ที่ขุด ตรงนี้ มาดิ
ขึ้นมาแล้วสิ
ไหนสโตน
ที่บน
ข้างบนเหรอ ผมว่าจะเจออู้นี่ไง redstone เป้าหมายจะจบแล้ว ไปกันตรง redstone วัดโด ไปกันต่อ ลำพูไปกันต่อแล้วทุกคน ขังคาวสวัสดี มีเหล็กอีกด้วยงั้นขอ ขุดเหล็กดีกว่า อ้า บังรถก่อนลาพี่ ไม่คิดว่าจะเจอไหมแม่ลาพี ถ้าใครอยากให้ลงถ้ำอีกเดี๋ยวลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ลงถ้ำอีก จะไป โอเค แล้ว ถึงแม้จะดาบหายแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฆ่าใหม่ก็ได้วะ ไหนดูสิบ้านที่รักจ๋ามาแล้ว แล้วก็ว่าเราได้แร่อะไรกันมาบ้างครับ ไป นี่มีเหล็กอีกมี redstone อีก เฮ้ย lapis มาเผาทำไม เก็บเลย ส่วนเหล็กเก็บไปก่อน ต้องเก็บไว้เยอะๆว่าได้เวลาครับกล่องละ วางต่อกันเลย นี่จะเรียงหาอยู่ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย